มามาดูวิธีการปลูกกล้วยกลับหัว สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเอาใจคนรักการปลูกกล้วยกันสักนิดนะคะ ปลูกกล้วยอย่างไรให้ได้ผลผลิตที่ดี ลูกใหญ่ ผลดก และที่สำคัญสามารถเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะเออ การปลูกกล้วยด้วยวิธีนี้ถูกคิดค้นโดยคุณสงวน มงคลศรีพันเลิศ ปราชญ์ชาวบ้าน ประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านเขากลม ตำบลหนองทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ค่ะ โดยการคิดค้นการปลูกกล้วยกลับหัวนี้มีหลายอย่างที่เป็นประโยชน์มากมาย ข้อดีในการปลูกกล้วยกลับหัวหรือการปลูกพืชตีกลับนะคะ ก็จะมีอยู่ว่า หนึ่ง ต้นกล้วยจะเตี้ยกว่าต้นกล้วยธรรมดาทั่วไป ซึ่งมีผลดีทำให้กล้วยไม่ต้านลมมาก และกล้วยจะไม่ล้ม สอง แตกหน่อได้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้เราสามารถนำหน่อกล้วยไปขยายพันธุ์ต่อได้มากขึ้นค่ะ สาม ออกผลผลิตได้เร็วขึ้นกว่าเดิม สี่ ลูกกล้วยที่ออกมาจะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมด้วย สำหรับวิธีการปลูกกล้วยกลับหัวนะคะ ก็จะมีวิธีการดังนี้ โดยการปลูกพืชกลับหัวหรือการปลูกพืชตีกลับเป็นรูปแบบการปลูกกล้วยแบบใหม่ที่ทำให้กล้วยที่ปลูกอาศัยอาหารจากยอดของตัวเองตามธรรมชาติ การปลูกด้วยวิธีนี้จะทำให้กล้วยต้นเตี้ยกว่าเดิม มีจำนวนหน่อแตกออกมากขึ้น ทำให้มีเครือที่ออกมากขึ้น และให้ผลผลิตไวกว่าการปลูกแบบปกติค่ะ ขั้นตอนก็มีอยู่ว่า หนึ่ง เริ่มจากเลือกหน่อกล้วยจากต้นแม่ที่พร้อมจะขยายพันธุ์ เลือกหน่อที่ออกห่างจากลำต้นใหญ่เพื่อให้ได้ส่วนที่เป็นเหง้ากล้วยมากที่สุด เพราะว่าเหง้าเป็นส่วนสำคัญในการปลูกหน่อกล้วย เรียกได้ว่าถ้าได้เหง้ามาครบกล้วยหน่อนั้นยังไงก็ต้องปลูกขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อสอง หลังจากได้หน่อกล้วยมาแล้ว วัดจากโคนต้นขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ทำการตัดนำส่วนที่เกินทิ้งออกไป สาม ทำการขุดหลุมให้ใหญ่และลึกกว่าหน่อกล้วยเล็กน้อย และทำการฝังหน่อกล้วยลงไปในดิน แบบนี้ให้นำเหง้าชี้ขึ้นฟ้า และนำโคนจิ้มลงดิน และกลบดินให้มิดต้น หลังจากนั้นให้รดน้ำให้ชุ่มตามทันที ข้อสี่ หลังจากปลูกไปแล้วประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันจะมีหน่อกล้วยงอกขึ้นมาพ้นพื้นดิน ให้เราทำการใส่ปุ๋ยและรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ หน่อกล้วยที่โผล่พื้นดินออกมาจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว หน่อที่แตกออกมาจะมีมากถึงประมาณ สามถึงสี่ หน่อเลยทีเดียว เมื่อกล้วยเริ่มเป็นสาว ให้นำไม้ขนาดเท่าหัวแม่มือ แทงขวางเข้ากลางลำต้นเพื่อให้เป็นการบังคับให้ต้นกล้วยไม่สูง และบังคับให้ต้นกล้วยออกลูกข้างต้น ซึ่งนี่เป็นวิธีการบังคับให้ผลกล้วยออกกลางต้น เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ หก เดือน กล้วยก็จะออกผลให้เก็บเกี่ยว ซึ่งเร็วกว่ากล้วยทั่วไปที่ต้องใช้เวลาถึง แปด เดือนเลยทีเดียว ผลผลิตที่ออกมาก็จะได้มากกว่ารูปแบบธรรมดาด้วย ถ้าเครือกล้วยมีขนาดใหญ่ก็ควรจะหาไม้ค้ำยันให้ต้นกล้วยด้วยเช่นกัน ค่ะ ก็เป็นเรื่องของกล้วยนะคะ ที่ไม่กล้วยกล้วยเลยทีเดียว สำหรับคนที่ต้องการปลูกกล้วยให้ได้ผลผลิตที่ดี ก็ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ สนใจเรื่องไหน หรือว่าอยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ